สวัสดีค่ะ มาพบกับติ๊กเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาปลูกกระบองเพชรที่สวนบ้านติ๊กเองนะคะ กระบองเพชรที่นี่เป็นกระบองเพชรที่เพาะเมล็ดจากฝัก โดยการปลูกเพาะเมล็ดแล้วก็มีการเจริญเติบโต การปลูกลงกระถางที่เล็กก็จะมีการแออัดเบียดกัน การเจริญเติบโตของเขาก็จะล่าช้านะคะ กระบองเพชรที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ ติ๊กจะย้ายมาปลูกในถาดใหญ่นะคะ เนื่องจากเขามีลักษณะการเจริญเติบโตที่มีกระถางเล็ก แออัดกันอยู่ การเจริญเติบโตของเขาก็จะทำให้ช้าลงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ นี่จะปลูกลงถาดที่มีลักษณะที่เป็นถาดใหญ่ ก็จะนำมะพร้าวสับมารองก้นถาดก่อนนะคะ แล้วก็จะนำดินปลูกสำเร็จนี้ ใส่ลงไปเลยนะคะ ลงไปผสมกับขุยมะพร้าวสับค่ะ ก็จะใส่ลงในถาดที่พอประมาณกับขนาดของถาดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเกลี่ยดินปลูกก่อนนะคะ ว่าพอดีหรือเปล่า ดินนี้เป็นดินผสมกับขุยมะพร้าว จะเป็นดินที่เหมาะที่จะปลูกกระบองเพชรเลยนะคะ ติ๊กจะนำปุ๋ยออสโมโคสใส่ลงไปในดินปลูกก่อนนะคะ จะเป็นปุ๋ยชนิดละลาย ละลายน้ำนะคะ ที่ใช้เป็นประจำ ก็จะโรยใส่พอประมาณนะคะ ใส่ลงในดินปลูกเลย แล้วก็เกลี่ยดินนะคะ การปลูกก็จะเป็นปลูกในลักษณะของที่สวนบ้านติ๊กนะคะ วิธีการปลูกกระบองเพชรแบบง่ายๆ นี่แล้วก็จะนำกระบองเพชรที่มีอยู่ในกระถางนี้ออกมา การจับกระบองเพชรชนิดพันธุ์นี้ ก็จะอันตรายเนื่องจากกระบองเพชรนี้จะมีหนามที่มีความ มีความคมนะคะ เป็นเหมือนเข็มที่มือเลย เวลาเราจับ เราต้องระมัดระวัง เดี๋ยวติ๊กจะใส่ถุงมือก่อนนะคะ อันนี้ก็จะใช้ถุงมือในการจับแล้วก็จะนำต้นกระบองเพชรออกมาจากกระถาง การที่เราจะจับกระบองเพชรนี้เราต้องระมัดระวังนะคะ ติ๊กก็จะนำกระบองเพชรของเขาออกมา วิธีการจับเราก็จะใช้ถุงมือแต่ที่บ้านน่าจะเป็นถุงมือสำหรับจับกระบองเพชรนะคะ แต่ที่บ้านไม่ไม่ได้ซื้อหาซื้อก็เลยใช้ถุงมือแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเราก็จะใช้วิธีการจับตรงรากกระบองเพชร เราก็จะค่อยๆจับตรงข้างล่างนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้โดนหนามของเขา ก็จะได้มาอย่างนี้เราก็นำมาปลูก แล้วก็จะปลูกเป็นแถวเพื่อที่จะให้เขามีการเจริญเติบโตที่ไวกว่าเดิมนะคะ อันนี้ก็จะมีลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะ ย้ายปลูกลงถาดใหญ่เพื่อที่จะให้การเจริญเติบโตของเขาไวกว่านี้นะคะ กระบองเพชรชนิดพันธุ์นี้ แมมเมล็ดพริกนี้จะเป็นกระบองเพชรที่ปลูกง่ายขยายพันธุ์ไวนะคะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นการเพาะจากเมล็ดฝักนะคะ เพราะว่าแมมเมล็ดพริกเขาจะมีการออกฝักที่ไวนะคะ ออกฝักแล้วก็ติ๊กก็นำฝักของเขามาเพาะลง เพาะลงแล้วก็จะได้ลำต้นของเขาออกมาจำนวนเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการปลูก ปลูกกระบองเพชรนะคะ ที่สวนบ้านติ๊กก็จะปลูกโดยวิธีนี้ เราก็จะปลูกลงกับ อันนี้ก็จะเป็นดินที่มีลักษณะที่ไม่มีปุ๋ยเลยนะคะ ก็จะเป็นดินที่แห้งมากเลย ดินที่ขาดความสมบูรณ์ เราก็จะย้ายลงในกระถางในถาดเลยนะคะ สำหรับท่านที่มีกระถางจำนวนเยอะๆก็นำมาปลูกลงกระถางก็ได้นะคะ แต่ติ๊กก็กระถางไม่มีนะคะ มีถาดก็เลยได้ปลูกลงในลักษณะแบบนี้ในถาดนะคะ ค่อยๆแคะลงมาแล้วก็จะปลูกลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเต็มเลย เวลาเราจับเราก็ระมัดระวัง ปลูกขยายพันธุ์ ดอกของเขาก็มีลักษณะที่สวยนะคะ สวยไม่แพ้กระบองเพชรชนิดพันธุ์อื่นเลย สำหรับ กระบองเพชรชนิดพันธุ์นี้นะคะ เดี๋ยวติ๊กจะให้ชมดอกของเขา อันนี้นะคะ ดอก เล็กๆค่ะ ต้นเล็กก็มีดอกออกได้ อันนี้นะคะ แล้วก็จะมีฝั่งนี้อีก ดอกของเขาเล็กๆน่ารักมากเลยนะคะ ติ๊กก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะรดน้ำหลังจากปลูกเสร็จแล้วนะคะ กระบองเพชรในถาด ที่ได้ย้ายนี้ก็เป็นกระบองเพชร เมมเมล็ดพริกนะคะ ที่ ได้ย้ายจากกระถางเล็กลงปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การปลูกดูแลรักษากระบองเพชร ก็จะมีการ ปลูกง่ายเลยนะคะสำหรับกระบองเพชรที่นี่ การดูแลรักษาก็จะรดน้ำ ต่อไปนะคะ การรดน้ำ เราก็จะรดแค่ ครั้งเดียวนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย ถ้าเรารดเยอะ กระบองเพชรเขาไม่ชอบน้ำนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ